ครับ วันนี้มาทำคลิป จัดส่งเครื่องทำกุญแจ และเครื่อง ลงโปรแกรม EmoChip อันนี้เป็นเครื่อง เอส เก้า ครับ ก็เหมือนเดิม อุปกรณ์แถมต่างๆจะครบชุด อย่างชุดนี้เป็นประกับร่องเลื้อย ก็ทำกุญแจร่องเลื้อย ชุดนี้ประกับฟันปลา ก็ทำกุญแจเรียกฟันปลา จะเป็นรถยนต์ รถเครื่องครับ ไกด์และดอกสว่านก็มีมาให้ครบ รวมทั้ง ดอกเจาะหลุม ครับ ดอกเจาะหลุม ก็คือกุญแจ พวก กุญแจลูกบิด กุญแจตู้เซฟเจาะหลุมได้หมด ครับ ยังไงก็ยังยืนยันว่าเครื่อง เอส เก้า เป็นเครื่องที่ดีที่สุด สำหรับเครื่องสไลด์ครับ รองลงจากเครื่องออโต้ ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเครื่องลงโปรแกรม วี ดี ไอ Max Pro ครับ เครื่อง วี ดี ไอ Max Pro ก็ยังยืนยันอยู่ว่าเป็นเบสิกหรือพื้นฐานสำหรับช่างกุญแจ ที่ต้องการทำกุญแจ EmoChip ผ่านเครื่องนี้ไม่ได้เลย ต่อให้ซื้อเครื่อง เป็นเครื่องสูงๆ เช่น Autel หรือ Londor ครับ ยังไงก็ต้องมีเครื่องนี้ เพราะเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ เครื่องที่กล่าวมา เครื่องสูงๆ ราคาดีๆ แพงๆ ไม่มีและทำไม่ได้ มันเป็นเบสิก เหมือน ถ้าเราเป็นนักเรียนครับ ถ้าจะเรียนหนังสือ ไม่เข้าอนุบาลไปขึ้นป หนึ่ง หรือ ไปขึ้น ปริญญาไปเรียนปริญญาเลยก็ไม่ได้ครับ นี่คือเบสิก ครับสำหรับผู้ที่อยู่ไกลซื้อเครื่องนี้ก็จะมีคลิป การเรียนการสอนแนะนำการใช้ ครับ เครื่อง วี ดี ไอ Max Pro ก็มีตำราหรือคู่มือภาษาไทย เล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามเล่มสี่มีสี่เล่มครบชุด เสริมเพิ่มเติมได้หมดเลยครับ ในกรณี การทำกุญแจ EmoChip สำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานไม่ต้องกลัวว่าไม่เป็นครับ เดี๋ยวนี้มีคลิปวิดีโอ ทั่วไปเลยนะครับใน YouTube เปิดดูมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ หาความรู้เพิ่มเติมได้ตลอดครับ สนใจสั่งซื้อก็โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สาม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ